สวัสดีครับ พบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ระเบียงนะครับ เป็นตอที่ปลูกอยู่ที่ระเบียง ตอนนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ลม ชายคาก็สั้นนิดเดียวนะครับ ฝนมันก็จะมาสาด ตอที่เราปลูกไว้ อันนี้ผมจะพามาดูตอที่เราเพิ่งตัดไปแล้วก็ได้ทา ปูนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขา ระเหยน้ำ หรือป้องกันเชื้อราอะไรนั่นเองตอที่มีแผลนะครับ แผลมันยังไม่แห้งดีก็ยังไม่อยากให้ถูกน้ำก็เลยวันนี้จะพามาดูว่าผมมีวิธีการยังไงเพื่อไม่ให้ตอที่แผลยังไม่แห้งดีนะครับ ไม่ให้โดนน้ำ พอเราตัดออกมาทาปูนกินหมากแล้วนะครับ เราก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะ กันฝนนะครับ ก็จะเอามาครอบไว้อย่างนี้นะครับ สัก สองถึงสาม วันก็ได้ สี่วันก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาแห้งแล้วเราค่อยเปิดออกมานะครับ ให้เขาได้เจออากาศ ถึงวันนั้น สามสี่ วัน แผลก็คงแห้งแล้วนะครับ อันนี้ ตอนเรามัดนะครับ มัดพลาสติกเราไม่ต้องมัดให้แน่นนะครับ ให้มันไม่เคลื่อนก็พอแล้ว ให้มันมีช่องว่าง ช่องว่างให้ระบายอากาศด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นตอมันจะ อบอ้าว แล้วก็ทำให้ตอเน่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอที่แห้งสนิทดีแล้ว แล้วผม แกะออก แกะพลาสติกออกนะครับ ว่าแผลเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตอสามเหลี่ยมที่เราปลูกที่ระเบียง เราก็ได้ใช้ ปูนกินหมากทาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผลที่แห้งแล้วนะครับ ปูนก็จะค่อยๆหลุดออกไปเองนะครับ นี่ นี่ผมจะเขี่ยให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษของปูนนะครับ ปูนนี้เวลาโดนน้ำมันก็จะหลุดออกไปเองนะครับ มันไม่เป็นอะไรนะครับ ส่วนแผลด้านในก็ได้แห้งสนิทดีแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่แผลได้แห้งดีแล้ว เป็นการปกป้อง ไม่ให้ตอ โดนน้ำโดยตรงนะครับ ก็จะใช้พลาสติกคลุม ใช้ปูนแดง ทาปูนเคี้ยวหมาก ไม่ว่าจะเป็นปูนแดงปูนขาวทาได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะกันเชื้อราเข้าไปในแผลนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะครับ ถ้าอยากได้ชมคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ผมจะทำมาให้ดู ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์แล้วก็ อยู่กลางฝนด้วย มันฝนมันตกนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดเจนหรือเปล่า โอเค วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ